สวัสดีครับสำหรับใครที่มีปัญหาเชื่อมต่อ wifi บ้านแล้วมีเครื่องหมายสีเหลืองแบบนี้เข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตไม่ได้ วันนี้ผมมีเทคนิคง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนมาให้ลองแก้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง คลิกขวา แล้วก็ไปที่ไอตัว Open Network ตัวนี้นะครับ จากนั้นมาที่ตัวนี้ แล้วก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ แล้วไปที่คำว่า Security เปลี่ยนจาก เอ อี เอส เป็นตัวข้างบน ไม่รู้ว่าเครื่องของท่านที่อยู่ทางบ้านเป็นแบบไหนบ้างนะครับ ถ้าเป็นเหมือนผมก็ลองคลิกดูนะครับ แล้วก็รอสักครู่ เห็นไหมครับ สามารถใช้งานได้ปกติแล้ว ไม่ต้องไปโหลดโปรแกรม ไม่ต้องไปทำอะไรให้มันยุ่งยากมากมายนะครับ ได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ